ครับสวัสดีครับพี่น้องประชาชน ที่อยู่ทางบ้านนะครับ วันนี้ผมรัฐพล ธุรพันธ์นายอำเภอพัฒนานิคม ได้ร่วมกับทางอบต.โคกสลุงนะครับโดยท่านนายกคณะและพนักงาน ได้ร่วมกันมาศึกษาสภาพสถานที่พบสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่นะครับ ซึ่งคล้ายๆกับลักษณะแพะเมืองผีที่เราเคยทราบกัน แต่ที่นี่เรายังไม่มีชื่อนะครับ เพียงแต่ว่าคุยกันว่าจะใช้ชื่อแพะเมืองหลุงไหมนะฮะก็ ผมก็คงจะประสานความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในโอกาส นี้ถือว่าเป็น unseen ของอำเภอพัฒนานิคมอีกจุดหนึ่งนะครับ นอกจากเรามีเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์และก็เขาพญาเดินธง เพราะนั้นในวันข้างหน้าผมจะได้พาหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องการนำพยาบาลในพื้นที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ได้มาปรับ สถานที่ปรับภูมิทัศน์ตรงนี้แล้วก็จะประกาศเชิญชวนพี่น้องให้ได้มาท่องเที่ยวกันพักผ่อนหย่อนใจในวันหยุด แล้วก็จะเป็นการส่งเสริมอาชีพในพี่น้องประชาชนในพื้นที่ด้วยนะครับ ขอเชิญชวนมาเที่ยวกันนะครับ
Let's go.
สำหรับวันนี้นะครับเราก็ นำคณะ มาสำรวจแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติแห่งใหม่ของตำบลโคกสลุงนะครับ ก็ประกอบด้วยท่านนายอำเภอพัฒนานิคมนะครับ ท่านดร.รัฐพล ธุรพันธ์ นะครับ แล้วก็มีส่วนของผู้อำนวยการป่าไม้นะครับ คุณถนอมพงษ์ สังทูปนะครับ แล้วก็ทางในส่วนของ ผู้จัดการบริษัทสหฟาร์มจำกัดนะครับ ได้เข้ามาร่วม สำรวจในพื้นที่ในครั้งนี้นะครับ สืบเนื่องมาจาก องค์การบริหารส่วนตำบลโคกสลุง ได้ ทำรายการนะครับของดีโคกสลุงนะครับ หรือว่า Softpowerของดีโคกสลุงเพื่อ แสดงถึง สิ่งดีๆงามนะครับ ในตำบลโคกสลุงนะครับ เพื่อให้เป็นการประชาสัมพันธ์ในตำบล แล้วก็มาพบแหล่ง ซึ่งเป็นลำรางธรรมชาตินะครับ ซึ่งเกิดจากการ กัดเซาะนะครับของน้ำนะครับกัดเซาะดินนะครับ ซึ่งเป็น ดินเหนียวปนทรายนะครับ แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของตำบลโคกสลุงนะครับ ในอนาคตนะครับ ก็จะมีการพัฒนาพื้นที่แห่งนี้ร่วมกันนะครับ ระหว่าง ในส่วนของการปกครองนะครับ แล้วก็ป่าไม้นะครับ แล้วก็พื้นที่ท้องถิ่นนะครับ แล้วก็บริษัทเอกชนเข้ามาร่วมกันพัฒนาพื้นที่แห่งนี้ต่อไปนะครับ ก็โปรดติดตาม นะครับ การพัฒนาพื้นที่แห่งนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ในตำบลโคกสลุงนะครับ หรือว่าแพะเมืองผีแห่งตำบลโคกสลุง ขอบคุณมากครับ